ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับผมนะฮะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะฮะเป็นบริษัทจำหน่ายนะฮะรถยูสคาร์นะฮะที่ใหญ่ที่สุดนะฮะย่านมีนบุรีนะครับผม นะฮะวันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะฮะพาชมคุณผู้ชมนะครับดูนะครับเปรียบเทียบในส่วนของรถ สอง แบรนด์นะฮะเป็นรถ PPV นะฮะระหว่างนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด V TRD Sportivo นะครับปี สิบเจ็ด นะฮะกับเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะฮะ สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power นะฮะเป็นตัวโฉม The Onyx นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ความแตกต่างนะฮะระหว่างสองแบรนด์นี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมในส่วนของตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด V คันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ได้เป็นตัว ชุดแต่งพิเศษนะฮะ TRD Sportivo นะครับป้ายแดงนะฮะราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้าน หกปลายๆนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับนี่นะฮะจะได้เป็นสีดำนะครับเงางามอย่างนี้เลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวนะฮะ ไฟหน้าของเขานะฮะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector Bi Beam นะฮะมี Daytime Running Light นะครับนะในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota เลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะฮะ อ่านะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับนี่นะฮะ นะครับแล้วก็มาด้วยกับกันชนหน้าที่ดูเป็นชุดแต่งทรงสปอร์ตเลยทีเดียวนะฮะนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับจากตัวธรรมดานะฮะขนาดล้อแม็กอยู่ที่อ่าสิบแปด นิ้วนะครับแต่เจ้าตัว TRD คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วยนะครับในส่วนของชุดแต่งนะครับช่วงล่างนะฮะก็จะเป็น คอยสปริงนะครับ TRD เลยนะฮะแดงๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะเป็นล้อ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นล้อสีดำด้านนะครับปี สิบเจ็ด นะฮะเป็นล้อหกรูนะครับผมนะฮะ แล้วถ้าเป็นปี สิบแปด นี่ก็จะเป็นล้อสี two-tone ฮะหน้าดำผัดเงานะครับผมคันนี้จะเป็นยางดันล็อกนะฮะนะครับเป็นยางดันล็อกปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ ขนาดของของยางนะฮะสองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ จุดเด่นของเขาอีกทีนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะฮะที่มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นพับปรับ ไฟฟ้านะครับได้กุญแจแบบ smart keyless ด้ามเปิดประตูก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะทั้งสี่บานเลยด้วยนะฮะ มากับอ่าฟิล์มนะครับ ขนาดความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ นี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะราคาค่าตัวของเขานะครับ จากป้ายแดงนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับตอนนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดเสนอขายเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะครับนะครับรถปีสิบแปดเอ้ยปีสิบเจ็ดนะฮะ ไมล์วิ่งอยู่ประมาณแสนสี่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังฮะจุดเด่นของเขาอีกอย่างนะฮะก็จะเป็นตรงไฟท้ายนะฮะ ที่เป็นไฟท้ายที่ดีไซน์ออกมานะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับตอบรับกับตัวฝาท้ายนะฮะที่เป็นอ่าสีโครเมียมนะฮะตรงนี้นะฮะคิ้วคิ้วฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมมีตัวสลักนะฮะอักษร Fortuner นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายก็จะเปิดเป็นแบบออโต้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นจุดเด่นของตัว Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี TRD นะครับ Sportivo เป็นตัวขับสองนะครับ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับกันชนหลังที่แบบ ออกแบบดีไซน์ได้ดูสปอร์ตนะฮะ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับนะฮะนี่ก็จะเป็นตัว กันชนแบบว่าออกลายลำผึ้งมานะครับในส่วนของภายในของเขานะครับ นี่นะฮะไม่ต้องพูดถึงไม่ได้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับเบาะแถวที่สาม นี่คือเอกลักษณ์ของตัว Fortuner เลยนะครับผมจะเป็นเบาะแขวนด้านข้างนะฮะ ข้อดีของเขาก็คือนะครับเวลานะครับ มันจะรักษา ในส่วนของหนังนะฮะ หนังของเบาะนะครับเวลาถ้าถ้าสมมติว่าเราพับราบไปนะฮะเราวางสิ่งของต่างๆนี่ฮะหนักๆอย่างนี้นะครับเบาะก็จะ เสื่อมนะครับตามสภาพนะฮะนานๆไปนะครับผมแต่อันนี้ก็ ข้อดีของ Fortuner นะครับ คือก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะตั้งแต่ตัว โฉมแรกนะครับปีศูนย์ห้าตัวโฉมหน้าวีโก้นะครับยันถึงปัจจุบันนะครับเขาก็ยัง อ่า เป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะในส่วนของ Fortuner นะครับนะรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะน็อตอะไรไม่มีขยับเลยนะครับผมนะฮะและในส่วนของ ของพิเศษ ของตัวชุดแต่ง TRD นะครับก็จะมีลำโพงซับเบสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะฮะโลโก้ TRD นะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับผู้ชมนะครับผม นะฮะแล้วก็จะเป็น ประตูนะครับ ปิดเปิดไฟฟ้านะครับออโต้ด้วยมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับผมกระจกนะฮะด้านหลังก็จะติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยมีสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกตรงที่สามนะฮะ เสารับสัญญาณจะเป็นแบบคีบฉลามนะครับ นะฮะ ในส่วนของภายในของเขานะครับ ก็มาพร้อม ภายในที่เป็นสีดุดันเลยนะฮะสีดำนะฮะตัดกับสีแดงเลือดหมูนะครับผู้ชมนะครับได้เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของสองบานหน้านะครับมีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็จะมีเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะครับพับปรับไฟฟ้านะครับกระจกนะครับผม แล้วตรงนี้ด้านเปิดภายในก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ ในส่วนของข้อดีของ ที อาร์ ดี นะครับ ในส่วนของเรื่องเครื่องเสียงนะครับนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบรนด์นะครับ เจ บี แอล นะครับ นี้บอกได้เลยไม่ต้องพูดถึงเลยในความเสียงนะฮะเพราะเสนาะหูแน่นอนนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับนะครับ แล้วก็จะมี scuff plate นะฮะที่เป็นโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ มีเรืองแสงไฟนะฮะตรงนี้จะเป็นไฟคล้ายๆ Welcome Light นะฮะแต่ Welcome Light ของเขาก็มีนะครับผม ในส่วนของเบาะนะครับ ไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะฮะปรับได้ถึง หก ทิศทางทีเดียวนะครับ Push Start ของเขานะฮะก็จะเป็นโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับนะฮะมีระบบนะครับ A off นะครับนี่นะครับ Traction Control นะครับพวงมาลัย Multi Function นะฮะนะครับ Cruise Control นะครับ Paddle Shift นะฮะนะครับ ในส่วนของไมล์ของเจ้า ที อาร์ ดี คันนี้นะฮะวิ่งเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยแปดสิบสอง กิโลนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะหน้าจอวิทยุขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะเป็น touchscreen Navigator ระบบ T-Connect ครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะ ดี วี ดี ด้วยนะครับ Air Auto นะฮะนะครับมีระบบ วี เอส ซี มาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวฐานเกียร์คอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยกับลาย Kevlar นะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ มี Eco Mode Power Mode นะครับผมนี่นะฮะนี่นะครับ ส่วนของไฟห้องโดยสารก็จะเป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะฮะเป็นแสงสีขาวนะครับนะฮะตรงนี้ก็กระจกนะครับก็จะมีไฟมาให้ด้วยที่บังแดดนะครับนะฮะนะฮะกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบ standard นะฮะธรรมดานะครับตรงนี้นะครับนะฮะสำหรับเจ้าตัว Fortuner นะครับคันนี้นะฮะจะได้ถึงลำโพงถึง แปด ใบเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นแบรนด์ของ เจ บี แอล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะในส่วนของแถวที่สองนะครับเปิดเข้ามานะครับ สภาพของเบาะบอกได้เลย เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยทีเดียวนะฮะอันนี้คือเบาะเดิมๆนะครับผู้ชมนะครับนะฮะมีที่พักแขนนะครับ พร้อมกับด้วยที่วางแก้วน้ำนะฮะนี่นะครับนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัว power outlet นะฮะที่เสียบไฟนะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะนี่สามารถเสียบไฟบ้านได้นะครับ นี่นะครับผม ก็ในส่วนของตรงกลางนี้นะครับ ก็ที่ปรับแอร์นะครับ ก็สามารถเป็นออโต้ก็ได้นะครับนะฮะนี่มีจอแสดงผลเป็นดิจิตอลไฟห้องโดยสารก็จะเป็นสีอ่าสีขาวนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ มีช่องแอร์สามตอนเลยทีเดียวนะฮะนี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะฮะถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แสี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ นะฮะสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้นะฮะป้ายแดงนะครับตอนเปิดตัวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะครับแต่ตอนนี้เราขายเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะครับใหม่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับมาทดลองขับมา test drive ดูก่อนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของฝั่ง Isuzu นะครับจะเป็นยังไงนะครับ Isuzu ตอนนี้นะครับวันนี้ผมหยิบเอาเจ้าตัว The Onyx คันนี้นะครับเป็นตัวเครื่อง อ่า สามจุดศูนย์ นะครับนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับเป็นตัวเครื่อง Ddi Blue Power นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power นะฮะโฉม The Onyx ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะฮะ ราคาค่าตัวของเขาก็ ตอนป้ายแดงนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่หนึ่งล้าน สี่หมื่นเอ้ย สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดเสนอขายเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะนะครับก็ประหยัดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะครับ นะฮะแตกต่างกับเจ้าตัว Fortuner นะครับตีที่มาพร้อมกับตัวเครื่องความจุอยู่ที่ สองจุดแปด นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเหมือนกันนะฮะ นะฮะเรามาดูกันนะฮะว่าอันไหนนะครับตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าของเขาก็จะได้แบบ แอล อี ดี Projector เช่นกันนะฮะ นะครับผมมีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟ Spot Light นะฮะ คือดูดูรูปโฉมภายหน้านะครับด้านหน้าก็ดูเป็นทรงสปอร์ตนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะฮะ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็ได้เป็นสีพิเศษนะครับสี Eternal Red นะฮะหรือว่าเป็นสีของตัว V-Cross Max นะครับนี่นะฮะ ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับก็ล้อยางนะครับ คันนี้นะฮะจะเป็นล้อแม็กลายพิเศษลายใหม่นะครับเป็นล้อแม็กขนาดอ่าสิบแปด นิ้วนะฮะนะฮะต่างกับเจ้าตัว Fortuner ที่เป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับแต่ทาง Isuzu นะครับนำ เป็นล้อแม็กลายใหม่ สิบแปด นิ้วนะครับนี่นะฮะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับนะฮะได้ดิสเบรกด้วยนะครับนี่นะฮะ ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับผมนะฮะ นี่นะครับช่วงล่างก็ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ กระจกผ้าปรับไฟฟ้านะครับนี่นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิวกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านเปิดก็จะเป็นสีโครเมียม เป็นกุญแจ smart keyless เช่นกันนะครับ ด้านหลังของเขานะฮะก็ดีไซน์ออกมานะครับ ได้ดู สปอร์ตนะฮะดูโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันเลยนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner นะครับ นี่นะฮะไฟท้ายของเขาจะมี แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ ในส่วนของไฟถอยของเขาอยู่ตรงกันชนหลังนะฮะนี่นะฮะ นะครับ ในส่วนของคิ้วฝาหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ กระจกหลังนะฮะไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัว อี เอส ซี นะฮะสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกตัวที่สามนะครับ ที่ เสารับสัญญาณก็จะเป็นแบบครีบฉลามเช่นกันนะครับ ในส่วนของประตู ฝาท้ายนะฮะของ Mu-X นะฮะก็จะเปิดแบบ manual นะครับ ยังไม่เป็นออโต้นะครับ ต่างกับเจ้าตัว Fortuner นะครับ นะฮะ ภายในของเขานะครับก็ติด ตกแต่งมาให้ดูหรูหราด้วยนะครับนะฮะในส่วนของเบาะแถวที่สามระหว่าง Mu-X นี้นะฮะก็จะเป็นพับราบนะครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Mu-X อีกเช่นกันนะฮะต่างกับเจ้าตัว Fortuner นะครับ นะก็เวลาดึงขึ้นก็เพียงเราดึงอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะก็สามารถพับลงสามารถทำเป็นเตียงนอนได้นะครับ เวลาเราเป็นไปแคมปิ้งอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับผม นี่ครับน็อตเด็ดอะไรต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ นี่นะฮะคันนี้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะที่เบอร์ผมนะฮะศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะฮะมาเพชรยนต์นะครับนะฮะ Mu-X ก็จะได้เป็นในส่วนของกล่องนะฮะใส่นะครับก้อนต่างๆได้นะฮะด้านหลังนะครับ ช่องเก็บเครื่องมือนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนะฮะแอร์ก็จะเป็นสามตอนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของภายในนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แถวที่สองนะครับ The Onyx มาพร้อมกับโทนสีดำเช่นกันนะฮะภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเบาะเหมือนกันนะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ The Onyx ก็จะได้เป็นพรมแต่งมาแล้วนะครับ มีในส่วนของตัว นะครับ ระหว่างของ อ่า Fortuner นะฮะเป็นหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ The Onyx มาให้มาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี มาสองพอร์ตนะครับ แล้วก็ The Onyx มาพร้อมกับเจ้าตัวจอนะฮะขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะฮะ นี่นะครับ แอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบสามารถปรับความแรงลมได้นะครับ ต่างกับเจ้าตัว Fortuner นะครับที่เป็นมีระบบออโต้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลแสดงผลด้วยนะครับ นะฮะ The Onyx ก็จะเป็นแบบปรับมือธรรมดานะครับ นี่นะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะคันนี้นะครับผมคุ้มเลยนะฮะ กับราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาท แต่มือสองนะครับ เพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะ The Onyx นะครับ ได้เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแต่ว่าออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner จะเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะ มีที่ล็อกนะครับ central lock นะครับ ที่ล็อกกระจกด้านเปิดภายในก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะฮะ นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัว เบาะไฟฟ้าเช่นกันนะฮะ เบาะก็จะเป็นเบาะลายใหม่นะครับ ที่อ่าเป็นตัว เหมือนระบายความร้อนได้ดีนะฮะ นี่นะครับก็จะมีนะครับ traction control นะฮะที่เป็นแบบว่าขึ้นลงทางลาดชันนะครับ A off นะครับที่ปรับปรับกระจกนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ Cruise Control นะครับ แต่ยังไม่มี Paddle Shift เหมือนเจ้าตัว Fortuner ที อาร์ ดี นะครับนะฮะอันนี้ไมล์วิ่งเพียง แปดพัน กว่าโลนะครับผู้ชมนะครับผม ในส่วนของหน้าจอนะครับจะได้เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะฮะ Navigator นะครับ ดี วี ดี Navigator เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Air Auto เช่นกันนะครับ นะฮะในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ระหว่างกับ Fortuner นะครับ ส่วนด้านหน้าผมว่า Fortuner จะกว้างกว่านะครับนะฮะเป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะฮะ นี่นะครับมี cool box นะครับนะฮะ แล้วก็ Mu-X จะได้เป็นกระจกที่ นะครับปรับแสงทะแยงตามาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหน้าด้วยนะครับ นี่นะฮะ Mu-X จะได้ชนะตรงนี้นะครับก็ไฟห้องโดยสารก็จะเป็นแบบ standard นะฮะสีเหลืองนะฮะนะครับต่างกับเจ้าตัว Fortuner ที่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟสีขาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดก็จะเป็นแบบ standard นะครับ นะฮะนี่นะครับผม นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะนะฮะใครชอบ Fortuner ก็ สาวก Fortuner ก็ ติดตาม Fortuner นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะในส่วนของตัว Isuzu เนี่ยนะครับ อ่าเวลาเราจะเปิดฝากระโปรงนะครับอันนี้ทิกนะครับ ตัวที่เปิดนะครับอยู่ตรงตรงกับเอ่อตัวตัว U เลยนะครับนี่นะฮะ ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ นี่นะครับตัวเครื่องของเจ้าตัว Mu-X นะฮะขนาด ความจุของเขานะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ Ddi Blue Power เป็นตัวเครื่องประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้จะเป็นโมเดล ที เอฟ อาร์ นะครับเป็นตัวเครื่องนะครับ สี่ เจ นะครับ นะครับก็คันนี้ก็จะประหยัดน้ำมันนะฮะ นะครับผมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเช่นกันนะครับนะฮะแรงม้าเท่ากับเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด เลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ยังไงนะผมก็ขอฝากนะครับระหว่างเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด V ที อาร์ ดี Sportivo นะครับแล้วก็ Isuzu นะครับ Mu-X สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power นะครับเป็นโฉม The Onyx นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ระหว่างสองแบรนด์นี้นะครับ คุณผู้ชมชอบแบรนด์ไหนนะครับชอบออปชั่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ สำหรับในส่วนของ Fortuner สองจุดแปด V ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาทางบริษัทเพชรยนต์ของเราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัว Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะครับ Ddi Blue Power โฉม The Onyx ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเสนอขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบคันไหนนะครับสีไหนแบรนด์ไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ มาลองดูรถตัวจริงนะครับมาลองทดลองขับนะครับนะครับบอกได้เลยนะครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะฮะรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมต่อนะครับในส่วนของคลิปหน้านะครับผมจะทำการรีวิวนะครับรถรุ่นไหนนะครับวันนี้สวัสดีครับ